ไม่
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้
ไม่เอา
พรุ่งนี้กี่โมงนะเนี่ย
กี่โมง
กี่โมง
6 โมงเช้า
ได้ยินแหละ
พ่อ
ซีซี
ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
อะไรวะ ตีสี่
อะไร
พ่อตื่นเช้าจังตี 4
นะ
ทำไมไม่
หมายถึง
ไม่7 โมงไม่เท่ากันอ่ะ
หมายถึงมันอ๋อใบไม่เท่า
ลูกบอก6 โมงพ่อตี
ไม่นัดไม่เท่ากัน
เออไป7 โมงเห็นไหมบอก
6 โมงนี่คือไปถึง
มันต่างตรงไหนวะ
ผู้หญิงต้องแต่งหน้าทำผมเลย
ในเข้าซีนก่อนมั้ง
วงสว่างเลี้ยวขวาเนาะ ปั๊บแล้วก็ไปอีกแยก
ถามอีกทีดีๆก่อนว่า6 โมงจริงไหม เผื่อหนู
จริง
แยกติวานนท์
ข้ามสะพานสูง
ไม่
เห็นโกดมันทวี
ข้ามสะพานไปเลย
เออถามก่อน
เอาให้แน่ไงว่าอย่าเพิ่งเอานัดไปกองแล้วหนูจะได้นอน เพราะบ้านชมปังไม่มีที่นอนเหมือนบ้านคนอื่น บ้านคนอื่นไม่มีที่นอนนะ
ใช่
อาทิตย์กับ
นี่ไงบ้านก็หาเบาะไปปูในห้องนั้น
วันนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านไง
จะเหยียบกันอยู่
ไปอยู่บ้านคนอื่น
ห้องนั้นเล็กมากเลยอะ
ห้องเล็กมาก
อยู่ตั้ง กี่สิบชีวิต
แล้วเรือนหลังใหญ่เขาไม่นอนเหรอ เรือนหลังใหญ่
นอนได้ค่ะแต่ก็แบบมันไม่มีเพื่อนไงส่วนมากเขาอยู่กันในห้องนั้น
เอาเต็นท์ไหมเอาเต็นท์มาให้นอน
แค่เสื้อผ้าเห็นเสื้อผ้าไหมโอ้จะเหยียบกันอยู่แล้ว
เราก็ไปปีกวิเวกคนเดียวนะ
ปีกโอ้ยแต่พี่นิโคก็ไปนอนหลับบนเตียงอ่ะ หนูก็ไปนอนหลับโซฟาบ้าง
เออนั่นแหละ
ไม่เอาแต่นี่ถ่ายรูปเสร็จดีกว่า กลับบ้านมา พรุ่งนี้ถ้าไหวจะมานี่แต่ถ้าไม่ไหวก็พักผ่อน
อืม
บอก
เพราะว่าวันที่13บอกเขาแล้ว
บอกไม่ไหวกับลูก
จะถึงแล้วพ่อไม่ได้หรอ
ไม่บอกไปก่อนเลย
ไอ้เพิ่งติ้ง memory จากพี่ไก่
เอาพี่ไก่มาเหรอ
ไม่
มาทุก
ทั้งไก่ไก่วันทั้งไก่สุธี สองไก่เรียกสองคนหันมาปึ๊บ
แล้วพรุ่งนี้หนูเลิกเร็วเหรอ
ไม่รู้ค่ะน่าจะ4 ซีนก็หนูไม่รู้เขาจะยืดหนูไปถึงบ่ายเปล่านัดเช้าไปถ่ายบ่ายเปล่า
อืม
หรือมี night หรือเปล่าดูอีกที
ไม่ต้องมีหรอกเนาะ
แสดงว่าพรุ่งนี้ ละครถึงแค่บ่ายใช่ไหม
ไม่รู้
ไหนบอกว่า4 ทุ่มที่หลังว่า
ในตาราง
คิวมันอะ
ตารางงาน
อุ้ยมี night แน่เลยอ่ะ
อาจจะ
ไปดูบท
อยากมี
จะไปนอนบ้านตัวเองใช่ไหม
วันนี้พูดอะไรต้องแบบฝึก ฝึกด้วย
เออ
วันนี้โอเคเลยนะ
อะไรนะ โอ้ยผิดเยอะ
ไม่ผิดแล้วเหรอนะ
ผิดแล้วผิดเยอะมากคนอื่นเขาไม่รู้แต่
แนผิดหรือว่าคนอื่นผิด
นั่นแหละคนที่เขาดูเขาไม่รู้ว่า
ใช่เขาไม่รู้
ไม่เห็นรู้เลย
แต่พอแสดงเสร็จนะ หันมาหากัน ชี้หน้ากัน
ไม่ได้หรอก
มันคือ
วันแรก
แล้วคือนั่นคือบล็อกเพิ่งบล็อกเชื่อไหมว่าเพิ่งบล็อก
เอา
เพิ่งบล็อกพวกอะไรนะ
ฉากกับฉาก
blocking
บล็อก
เพิ่งบล็อก ฉาก
อืม
ที่ชนหน่อย
อืม
ยังทำแม่นั้นเท่าไหร่
เห็นยังเข็นไปเข็นมาอยู่นี่
เกรงขาเลยกลัวล้ม
ตอนเดี๋ยวว่าแต่พี่ชายเลยตอนที่อีอันนั้นน่ะอีท่าเรือ
นะ
อยากรู้มันเลื่อนวนวนวนได้ไงอ่ะ
มันเป็น
เขาดัน
เวทีมันเป็นไฮโดรลิ
โต๊ะจีนไงโต๊ะจีนไง
มันมีล้อ
เนสเสกเอาใช่ไหม
กูจะหยิบชายกระโปรงหน้าขมำเอา
เหยียบแล้ว
เหยียบเลย
สายรองเท้าสายรองเท้าลูกสาย
เนส
สาย
ผูกเชือก
สายรองเท้า
จะกลับบ้านแหละ
อะไรนะครับ
ใช่
ครับผม
พี่สีหลบหน่อยเดี๋ยวพี่เป็นแม่สีหลบมา
ครับ
สีหลบ
พ่อแม่เรา
ดูมี